สวัสดีค่ะอาจารย์บีนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์บีจะมาอัปเดตนะคะสำหรับมีด Kukri นะคะ รุ่น Service Number One นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีจะโชว์รุ่นก่อนก่อนนะคะ อันนี้คือรุ่นเดิมที่อาจารย์บีเคยรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้เป็น Kukri Service Number One นะคะ อันนี้เมื่อปี สองพันสิบ นะคะ ณ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เวลาก็ล่วงเลยมาประมาณ สิบสาม ปีนะคะ เขาก็เลยได้อ่าปรับปรุงนะคะ อัปเกรดมาเป็นรุ่นนี้ก็คือชื่อรุ่นเดียวกันนะคะ แต่รูปแบบเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แต่โดยทั่วไปแล้วใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยขนาดทุกอย่างเท่ากันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงบางอย่างเล็กน้อย อันนี้คือรุ่น สองพันสิบ นะคะ อันนี้คือ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ผ่านมา สิบสาม ปีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เงาเงานี่จันบีลงน้ำมันเคลือบไว้นะคะ อ่ะมาดูกัน เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหม่ก่อนเลยนะคะ รุ่นใหม่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกอย่างก็เป็นทองเหลืองนะคะ เหมือนเดิมตัวหนังนะแท้นะคะ อันนี้เป็นด้ามเขานะคะ เป็นเอ่อเขาบัฟเอ่อ water buffalo นะคะ ควายน้ำนะคะ ทุกอย่างก็ยังคงเป๊ะปังเหมือนเดิม นี่ ขนาดใบอันนี้นะคะ สิบนิ้วครึ่งนะคะ อ่า แล้วด้านนี้ก็จะพิมพ์เอาไว้นะคะ เนปาล สองพันยี่สิบสาม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ นี่ อ่ะ ชัดเลย นี่นะคะ สวยงาม ใบนะคะ จากตรงนี้มาถึง ปลายมีดเนี่ย สิบนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้ามเนี่ยก็ประมาณ ห้านิ้วครึ่งนะคะ ทุกอย่างก็ยัง อาจารย์ไม่พูดดีเทลเยอะนะ แค่มาให้ดูความแตกต่างนิดหน่อยว่าเขาอัปเกรดกันยังไงบ้างแล้วนะคะ ด้ามก็เหมือนเดิม อ่า ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวจะหยิบของปี สองพันสิบ ให้ดู แต่เดี๋ยวขอเอาเอาปอกก่อน ปอกนะคะ ก็ไม่มีอะไรต่างมาก แต่ต่างตรงนี้ค่ะ อันนี้จะทำเป็นโลหะสีดำและที่ลงดำนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสเกิดสนิมได้ไหมมี ถ้าดูแลไม่ดีนะคะ ก็ดูแลทำความสะอาดหน่อย ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ข้างหลังก็เย็บมาเนี้ยบนะคะ อันนี้ก็ชักมักคาด้า ปึ๊บ ด้ามเข่าเหมือนกันนะคะอันนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกันไปนะคะ บางท่านจะได้เห็นภาพ ถ้านี่คือรุ่นปี สองพันสิบ นะคะ ดู อันนี้ผ่านการใช้งานนะคะ โชคโชน มันจะมีความต่างตรงนี้ค่ะ ตรงสัน สันรุ่นเดิมเนี่ยจะมีความหนาประมาณหนึ่งเซนนะคะ เทียบให้ดูแบบนี้ประมาณหนึ่งเซนอ่ะดู นี่นะคะ มันเลยทำให้ใบสิบนิ้วเท่ากันเนี่ย แต่จะรู้สึกว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีความเพรียวบางกว่านะคะ รุ่นเก่าก็เลย เอ้ย มองทำไมเหมือนใบสั้นกว่าเปล่าค่ะ มันก็เหมือนกับคนที่ เอ่อ ลักษณะ มีน้ำมีนวลขึ้นมากับคนผอมบางเนี่ย ต่อให้ความสูงเท่ากันแต่มองความตันต่างกัน เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูสัน มันต่างกันที่อยู่ประมาณสองมิล ถามว่าทำไมเขาถึงลดความหนาของสันลงมา เพื่อในเรื่องของการนำเข้าป่าหรือการใช้นะคะ ให้มันเบาลงนะคะ เพราะฉะนั้นมีดยุคใหม่ สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีน้ำหนักที่เบา ใช้งานสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะคะ อ่า สำหรับคนที่พกพา บุกป่าฝ่าดงหรือจะทำภารกิจอะไรก็ง่ายนะคะ อันนี้เอามาอัปเกรดให้ดูกัน ต่างแค่ตรงนี้ค่ะ ความหนาที่เขาลด ลง แล้วก็ส่วนความโค้งก็มี มีขนาดต่างกันเล็กน้อยนะคะ ในส่วนตัวของ Dimension ด้ามนะคะ ก็ต่างกันอยู่ประมาณสัก ห้า ห้ามิล นะคะ ความยาวแค่นั้นเอง นะคะ ส่วนปลอกก็ต่างกันเล็กน้อย ข้างหลังอันนี้รุ่นเก่าจะเป็นทองเหลือง นะคะ ส่วนรุ่นใหม่ก็จะเป็นหมุดดำ อ่า นะคะ ปลอกก็จะมีความเรียวบางต่างกัน ไม่รู้จะเห็นชัดไหม เรียวบางต่างกันนะคะ ก็ง่าย สะดวกต่อการพกพา โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอัปเกรดให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ เพราะทุกอย่างมันก็เหมือนกันเป๊ะเลย ใครอยากจะฟัง Kukri แบบเต็มๆก็ไปย้อนดูคลิปเดิมได้นะคะ วันนี้แค่มาอัปเกรดให้ดูค่ะว่าปี สองพันยี่สิบสาม มันต่างกันไปเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเดิมๆ ความหนักเท่าเดิมอาจจะหายากแล้วนะคะ เพื่ออรรถประโยชน์ที่ง่ายต่อคุณผู้ใช้มากขึ้น ค่ะ ฝากกดติดตามอาจารย์บีด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆจะมาอัปเดตให้ฟังต่อค่ะ สวัสดีค่ะ